เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
Game over เวียดนามชวนไทยจูบปาก สร้างสะพานปิดอ่าวเขมรดิ้นพล่าน คลองฟูนันส่อร้างกลายเป็นบ่อเลี้ยงปลา เปิดฉากฆาตกรรมยุทธศาสตร์ เอาละครับคุณผู้ชม งานนี้บอกคำเดียวว่าคิด ชนิดที่ยมบาลยังส่ายหัว ใครที่กำลังฝันหวานจะสร้างคลอง ขุดคลอง จะเป็นเสือตัวที่ 5 ที่ 6 ของเอเชีย ตื่นครับ ตื่นมาดูความจริงตรงนี้ก่อน ล่าสุดพี่ใหญ่เวียดนามงัดไม้ตาย ออกไอเดียสุดระห่ำ ชวนพี่ไทยจับมือสร้างกำแพงเหล็กกลางทะเล ลากยาวจากเกาะฟูกุก มาจูบปากกับเกาะกูดของไทย ผลลัพธ์คืออะไรนะเหรอ ก็ปิดประตูตีแมวไงครับ งานนี้เพื่อนบ้านจอมเคลมของเราอาจจะกลายเป็นประเทศที่เกือบจะไร้ทางออกทะเลสมใจอยาก คลองแสนล้านที่ภูมิใจนักหนากำลังจะกลายเป็นแค่คูระบายน้ำทิ้ง เรื่องราวมันเดือดยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง วันนี้เราต้องมาขยี้ประเด็นร้อนที่ทำเอารัฐบาลฮุนและชาวเน็ตฝั่งนู้นนั่งไม่ติดเก้าอี้ เหมือนมีไฟลนก้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เราเห็นความหน้ามันหน้าโหนกของเพื่อนบ้านแสนน่ารัก กัดฟันพูดที่ประกาศก้องโลกว่าข้าจะขุดคลองฟูนันเตโช จะไม่พึ่งจมูกเวียดนามหายใจ จะเอาเรือสินค้าออกทะเลเอง จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเสียเหลือเกิน ไอเราก็นั่งดูตาปริบๆว่าเอาเงินมาจากไหน อ๋อ พี่จีนจ๋าช่วยด้วยนี่เอง แต่ช้าก่อนครับ โลกแห่งความจริงมันโหดร้ายกว่านิทานหลอกเด็ก เพราะล่าสุดเวียดนามพี่ใหญ่แห่งอินโดจีน เขาไม่ได้มาเล่นขายของ เขาเดินเกมเงียบ แต่เชือดนิ่มๆ ข่าววงในบวกกับภาพจากดาวเทียมมันฟ้องครับ ว่าตอนนี้เวียดนามกำลังมีโปรเจกต์ถมทะเล สร้างถนนเชื่อมเกาะ เชื่อมแผ่นดินแม่ ลากยาวปิดอ่าวทางทิศตะวันออกของตัวเอง คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ ทางออกของคลองฟูนันเตโช ที่เขมรภูมิใจนักหนา พอเรือแล่นออกมาปุ๊บ เอ้า เจอทางตัน เจอถนนที่เวียดนามถมปิดเอาไว้ ระยะทางกว่า 47 กิโลเมตร ไม่ใช่สะพานนะครับ แต่เป็นถนนถมทะเล นั่นหมายความว่าเรือสินค้า เรือรบ หรือเรือแจวของเขมรหมดสิทธิ์ผ่าน อ้าว แล้วจะออกยังไง ก็ต้องอ้อมสิครับพี่น้อง จากที่จะออกทางตรงสวยๆ กลายเป็นต้องหักพวงมาลัยเรือ เลี้ยวอ้อมเกาะ เลี้ยวอ้อมแก่งเข้าไปในช่องแคบเล็กๆ ที่เหลืออยู่ ซึ่งแน่นอนว่ามันแคบ และที่สำคัญคือมันต้องผ่านน่านน้ำที่เวียดนามคุมโซนอยู่ดี นี่มันแผนปิดประตูตีแมวชัดๆ คือเอ็งจะขุดคลองก็ขุดไป ขุดให้มือแตกเลยนะ แต่ทางออกปากอ่าวข้าปิด จบข่าว นี่แหละครับ ลีลาพญามังกรแห่งอาเซียนของจริง ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ ลงมือทำเลย แล้วความฮามันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะข่าวนี้แพร่ออกไป สภาพของเพื่อนบ้านเราคือ หน้าถอดสีครับท่านผู้ชม จากที่เคยคุยโวโอ้อวดว่านี่คือเมกะโปรเจกต์เปลี่ยนโลก ตอนนี้ส่อแววจะเป็นเมกะโปรเจกต์ละลายแม่น้ำของแท้ เรือใหญ่เข้าไม่ได้ เรือเล็กก็ลำบาก แล้วใครมันจะมาลงทุนน่ะ แต่นี่ยังแค่น้ำจิ้มครับ ของจริงมันอยู่ที่ไอเดียทิพย์ที่กำลังจะกลายเป็นฝันร้ายจริง เมื่อชาวเน็ตเวียดนามเริ่มจุดประเด็น ดึงไทยแลนด์เข้ามาร่วมวงสังฆกรรมยำตีนเพื่อนบ้านด้วย
งานนี้บอกเลยว่าทัวร์ลงหนักมาก ไม่ใช่ทัวร์ไทยอย่างเดียวนะ ทัวร์เวียดนาม ทัวร์อินเตอร์ มากันครบ ไปส่องคอมเมนต์เด็ดๆ ที่ทำเอาเพื่อนบ้านเราจุกจนพูดไม่ออกกันดีกว่าครับ คอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนาม ฉันสนับสนุน 100% ถ้าไทยเอาด้วย เรามาแชร์ค่าสร้างกันคนละครึ่ง เพื่อมิตรภาพอันดีงาม และเพื่อความสงบสุขของหู แหม พี่แกก็สายเปย์นะเนี่ย เพื่อความสะใจพี่ทุ่มไม่อั้น คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทย สร้างเลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วยผสมปูน อยากขับรถไปกินเฝอที่เวียดนามจะแย่แล้ว อ๋อ ลืมไป อยากเห็นคนแถวนั้นอกแตกตายด้วยครับ อันนี้สายโหด โหดทั้งเรื่องกิน โหดทั้งเรื่องซ้ำเติม คอมเมนต์อินเตอร์ น่าจะเป็นฝรั่งนะฮะ Wow, this is a brilliant idea. ASEAN will have a new landlocked country soon. แปลง่ายๆว่า ว้าว ไอเดียเจ๋งเป้ง อาเซียนกำลังจะมีประเทศไร้ทางออกทะเลเพิ่มอีกประเทศแล้วจ้า เจ็บ คำนี้เจ็บจี๊ด คอมเมนต์เชิงวิเคราะห์ แต่แอบแซะ ขนาดอเมริกา GDP มหาศาลยังคิดหนัก แต่ไทยกับเวียดนามจะทำได้เหรอ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าทำเพื่อดักหลังใครบางคน ผมว่าเงินบริจาคหลั่งไหลมาแน่ แล้วฝั่งเขมรล่ะครับว่าไง โอ้โห ฝั่งนู้นนี่ไฟลุกครับ ออกมาดิ้นกันพล่าน บ้างก็ด่าว่า พวกแกมันขี้อิจฉา บ้างก็ว่าระวังตัวไว้เถอะ กองทัพเราแข็งแกร่ง แข็งแกร่งแต่ไม่มีทางออกทะเลเนี่ยนะ บางคนถึงขั้นบอกว่า นี่มันการกลั่นแกล้งรังแกกันชัดๆ โลกต้องรู้เรื่องนี้ โถโถพ่อคุณ ที่ตอนตัวเองเคลมของคนอื่น เคลมเกาะกูด ทำไมไม่คิดว่าแกล้งเขาบ้างล่ะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งจากสามเขมร พีคมากครับ ไทยกับเวียดนามเป็นศัตรูกันไม่ใช่เหรอ ทำไมมาร่วมมือกันได้ คำตอบง่ายๆ ครับน้อง ศัตรูของศัตรูคือมิตร และความหมั่นไส้ที่มีต่อน้อง มันรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเวียดนามได้ครับ บทสรุปส่งท้ายขยี้ให้สุดนะครับคุณผู้ชม สรุปเลยนะครับคุณผู้ชม เรื่องราวการสร้างสะพานฟูกุกเกาะกูด เชื่อมไทยเวียดนาม อาจจะเป็นแค่ไอเดีย หรือสงครามจิตวิทยาในตอนนี้ แต่มันสะท้อนให้เห็นความจริงข้อหนึ่งครับ ว่าการทำตัวไม่น่ารักกับเพื่อนบ้านเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่าย การที่กัมพูชาพยายามจะตีตัวออกห่าง แล้วหันไปสบมหาอำนาจไกลบ้าน เพื่อมาข่มเหงเพื่อนบ้านใกล้เคียง ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่คือความโดดเดี่ยว คลองฟูนันที่วาดฝันเอาไว้สวยหรูอาจจะเสร็จครับ แต่เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ ถ้าประตูหน้าบ้านโดนปิดตาย
เกมนี้เวียดนามเขาเดินหมากได้โหดเหี้ยมและเลือดเย็น ส่วนไทยเราก็นั่งยิ้มมุมปาก จิบชาดูละครลิง รอเสียบเมื่อมีโอกาส ส่วนกัมพูชา ตอนนี้คงต้องรีบไปจุดธูปไหว้บรรพบุรุษที่ไม่ได้เคลมมานะ ขอให้เรื่องนี้เป็นแค่ฝันร้าย เพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ game over ทันทีครับ คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไง คิดว่าสะพานนี้ควรสร้างไหม หรือแค่ปล่อยให้เขาขุดคลองแห้งๆไปก็พอแล้ว ใครเห็นด้วยขอเสียงหน่อย ใครสะใจกดไลค์ ใครอยากให้สร้างจริงกดแชร์ แล้วคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่าง เอาให้เดือดกว่าภูเขาไฟระเบิด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปหาซื้อที่ดินแถวเกาะกูดก่อน เผื่อสะพานมาจริงเดี๋ยวราคาพุ่ง ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เอาละครับ พักเรื่องความฮา มาดูเรื่องความหายนะของจริงกันบ้าง ในพาร์ทที่ 3 นี้ ถ้าสมมุติว่าโปรเจกต์นี้มันไม่ใช่แค่ฝันกลางวัน ถ้าวันดีคืนดี รัฐบาลไทยกับเวียดนาม เกิดบ้าจี้จับมือกันเซ็น MOU สร้างขึ้นมาจริงๆ ผลกระทบที่ตามมาคืออะไร บอกเลยว่านี่คือหายนะระดับชาติของกัมพูชาครับ วิเคราะห์กันเป็นข้อๆ ให้เห็นภาพชัดๆ เหมือนดูหนัง 4K 1. ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเล เท่ากับศูนย์ ปกติประเทศที่มีทางออกทะเล เขาจะมีความได้เปรียบเรื่องการขนส่ง การทหารใช่ไหมครับ แต่ถ้าสะพานนี้มาปุ๊บ น่านน้ำกัมพูชาจะกลายเป็นเหมือนสระว่ายน้ำหลังบ้าน ของไทยกับเวียดนามทันที อำนาจต่อรองทางทะเลจะหายวับไปกับตา เรือรบจะออกไปซ้อมรบที่ไหน จะออกไปขู่ใคร แค่จะเลี้ยวเรือออกจากอ่าว ยังต้องระวังจะชนตอม่อสะพานชาวบ้านเขาเลย หมดกัน ความฝันมหาอำนาจลุ่มแม่น้ำโขง 2. คลองฟูนันเตโช สุสานงบประมาณ โปรเจกต์คลองนี้เขมรกู้เงินมามหาศาล หวังจะรวยทางลัด หวังจะตัดไทยตัดเวียดนามออกจากเส้นทางขนส่ง แต่ถ้าปากทางออกโดนปิด หรือโดนบีบให้เหลือรูเท่ารูเข็ม เรือสินค้าขนาดใหญ่ หรือ mother vessel เขาไม่มาหรอกครับ ใครจะบ้าขับเรืออ้อมไปอ้อมมา เสียค่าน้ำมันเสียเวลา แถมเสี่ยงเรือเกยตื้น สู้ไปลงท่าเรือแหลมฉบังของไทย หรือท่าเรือเวียดนามเหมือนเดิมไม่ดีกว่านะครับ สุดท้ายคลองนี้อาจจะมีไว้แค่ให้เรือหางยาว หรือเรือหาปลาวิ่งเล่นแก้เหงา หรือไม่ก็เอาไว้จัดแข่งพายเรือช่วงสงกรานต์ที่เขาเคลมว่าเป็นของเขาแค่นั้นแหละครับ แล้วที่เจ็บแสบที่สุดคืออะไรล่ะครับ คือการที่ไทยกับเวียดนาม จะกลายเป็นคนคุมเกมทั้งหมด เราจะเปิดสะพานให้เรือผ่านเมื่อไหร่ก็ได้ จะปิดซ่อมบำรุงสัก 3 เดือน แกล้งๆปิด เขมรทำอะไรได้ครับ ฟ้องศาลโลกเหรอ กว่าศาลจะตัดสินผักชีโรยหน้าเน่าหมดแล้วครับ
นี่มันคือยุทธการบีบไข่ทางยุทธศาสตร์ที่เลือดเย็นที่สุด ไม่ต้องรบให้เปลืองงบกองทัพ แค่สร้างสิ่งปลูกสร้างล้อมไว้ แล้วนั่งจิบกาแฟมองดูเพื่อนบ้านดิ้นเร่าๆ มีนักวิเคราะห์ฝั่งเวียดนามบางคนบอกว่า นี่คือการสั่งสอนเด็กดื้อ เพราะที่ผ่านมาเพื่อนบ้านรายนี้มักจะเล่นเกมการเมืองแบบนกสองหัว เดี๋ยวซบจีน เดี๋ยวแซะไทย เดี๋ยวแหย่เวียดนาม พอสองยักษ์ใหญ่อย่างไทยกับเวียดนาม หันมามองตากัน เออ ยังไงดีกับไอเด็กนี่ ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นไอเดียสะพานนรกแตกนี่แหละครับ ถามว่าไทยได้อะไร 1. ได้สะใจ อันนี้แน่นอน 2. ได้การท่องเที่ยว เชื่อมเกาะกูดฟูกุก แหล่งท่องเที่ยวระดับโลก 3. ได้ความมั่นคงทางทะเลเพิ่มขึ้น ป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนผ่านกัมพูชา แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะงบประมาณมันมหาศาล แล้วผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็เยอะ แต่แค่ข่าวลือหรือภาพกราฟิกแค่นี้ ก็ทำเอาผู้นำบางประเทศ นอนไม่หลับ สั่งเรียกประชุมด่วนแล้วมั้งป่านนี้ หัวเราะ
แผนนรกแตก สะพานเชื่อมใจไทยเวียดนาม เพื่อนรักหักเหลี่ยมเคลม ความยาวโดยประมาณ 850 คำ มาต่อเป็นที่ part 2 ครับคุณผู้ชม part นี้บอกเลยว่า บันเทิงขั้นสุด หลังจากเวียดนามเริ่มถมทะเลปิดทางฝั่งตัวเองแล้ว กระแสในโลกโซเชียลเวียดนามตอนนี้มันลุกเป็นไฟครับ เพจดังๆ อย่าง The Rankings หรือเพจวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ในเวียดนาม เขาเริ่มโยนหินถามทาง ไม่สิ เรียกว่าโยนระเบิดถามทางดีกว่า มีชาวเน็ตเวียดนามหัวใส ผุดไอเดียระดับจักรวาลขึ้นมาว่า เฮ้ย ในเมื่อเรากับไทยก็มีความสัมพันธ์อันดีกันมา 50 กว่าปี รักกันปานจะกลืนกิน มั้ง ทำไมเราไม่จับมือกัน สร้างสะพานเชื่อมไปเลยล่ะ เชื่อมจากไหนไปไหน ฟังชัดๆ นะครับ จากเกาะฟูกุกของเวียดนาม พุ่งตรงดิ่งข้ามทะเลมาหาเกาะกูดของไทย โอ้โห คุณพระ คิดได้ไง นี่มันแผนการระดับขงเบ้งชัดๆ ลองจินตนาการแผนที่ตามผมนะ ถ้าลากเส้นจากฟูกุกมาเกาะกูด มันเหมือนเอาเชือกเส้นใหญ่ ขึงปิดปากอ่าวไทยตอนบนไว้เลย แล้วใครอยู่ข้างในเชือกนั้น ปิงปอง ถูกต้องครับ กัมพูชา เพื่อนรักนักเคลมของเรานั่นเอง ถ้าสะพานนี้เกิดขึ้นจริง ย้ำว่าถ้าเกิดขึ้นจริง ประเทศกัมพูชาจะถูกบล็อกทางทะเลแบบ complete 100% เต็ม จากประเทศที่มีทางออกทะเลจะกลายเป็นประเทศที่เหมือนถูกขังอยู่ในกะละมัง เรือจะเข้าจะออกต้องมุดลอดสะพาน หรือไม่ก็ต้องขออนุญาตไทยกับเวียดนามเท่านั้น ชาวเน็ตเวียดนามนี่เขาก็แสบใช่ย่อย มีการคอมเมนต์ชวนคนไทยยิกๆ เฮ้ย ยู มาจอยกันไหม มาสร้างแลนด์มาร์คใหม่กัน สะพานมิตรภาพไทยเวียดนาม เพื่อความฉิบหายของเพื่อนบ้าน สวยนะเว้ย แล้วประเด็นคืออะไรครับ ประเด็นคือคนไทยเราเอาด้วยเฉย คอมเมนต์ฝั่งไทยนี่ไหลเป็นน้ำ จัดไปครับพี่เหงียน เอาเลยครับ สร้างเลย เดี๋ยวผมช่วยบริจาคปูน สะพานนี้เพื่อสันติภาพของหูชาวโลก ทำไมคนไทยถึงดูสะใจขนาดนี้ แหม ก็ต้องย้อนไปดูวีรกรรมที่เพื่อนบ้านทำกับเราไว้สิครับ ทั้งเคลมโขน เคลมมวยไทย เคลมชุดไทย เคลมขนมครก เคลมยันฝาผนังวัด ล่าสุดจะเคลมเกาะกูดของเราอีกครับ พอเจอเวียดนามเปิดกาดสะพานปิดปากอ่าวเข้าไป คนไทยเลยบอก สะใจโว้ย ในเชิงวิศวกรรมถามว่าเป็นไปได้ไหม บางคนบอกเพ้อเจ้อ ไกลขนาดนั้นสร้างยังไง เฮ้ย อย่าเพิ่งดูถูกเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ สะพานข้ามทะเลระดับ 30 ถึง 50 กิโลเมตรเนี่ย จีนเขาสร้างเป็นขนมแล้ว เดนมาร์กเอย บาห์เรนเอยเขาก็มี ระยะทางระหว่างฟูกุกกับเกาะกูด มันไม่ได้ไกลเกินฝัน ถ้าเงินถึง แล้วก็ความแค้นถึง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าสะพานนี้เสร็จ ขับรถจากตราด ข้ามเกาะกูด วิ่งยาวบนสะพานชมวิวทะเลสวยๆ ไปโผล่เวียดนาม กินเฝอ แล้วขับกลับ โคตรคูลเลย แต่คนที่ขำไม่ออกคือใคร คือคนที่อยู่ตรงกลางไง นั่งมองสะพานตาปริบๆ เรือสินค้าคลองฟูนัน ที่กะว่าจะขนของไปขายรวยๆ พอออกมาเจอสะพานดักหน้าอีก เจอเสาตอม่อสะพานขวางอีก จากคลองยุทธศาสตร์จะกลายเป็นแค่คลองระบายน้ำเสียไหลลงอ่าวไทยแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม นี่คือการตบหน้าทางการทูตที่รุนแรงที่สุด โดยไม่ต้องใช้กระสุนสักนัด แค่ใช้คนกรีดแล้วก็ความหมั่นไส้ล้วนๆ
เขินจากการเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำ เจอเส้นทางที่ต้องอ้อมไกล ความได้ประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ที่จีนวางแผนไว้ พังครืน เวียดนามฉลาดเป็นกรดอะ เขารู้ว่าจีนหนุนหลังกัมพูชา เขาเลยแก้เกมด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ของเล่นของจีนในกัมพูชามันไร้ค่า แต่ในขณะเดียวกันก็หลอกล่อให้จีนดีใจกับการลงทุนในเวียดนามไปด้วย นี่มันวิชายืมหอกสนองคืนหรือเปล่าเนี่ย จีนตอนนี้คงกำลังเกาหัวแกรกๆ จะด่าเวียดนามก็ด่าไม่ได้เต็มปาก เพราะตัวเองก็ได้ประโยชน์จากฟูก๊วก จะช่วยกัมพูชาก็ช่วยไม่ไหว เพราะสะพานมันอยู่ในเขตน่านน้ำเวียดนามเป็นส่วนใหญ่ จะเอาเรือรบมาขู่เหรอ เวียดนามก็ไม่ใช่หมูในอวยนะจ๊ะ นี่มันยุคไหนแล้ว กลายเป็นว่ากัมพูชาคือหมากที่น่าสงสารที่สุดหรือเปล่า ในกระดานนี้ อุตส่าห์ยอมเป็นเด็กดีของจีน ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรก็ได้ หวังว่าป๋าจีนจะคุ้มครอง แต่พอเจอของจริง ป๋าจีนก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะป๋าจีนก็ต้องรักษาสมดุลผลประโยชน์อะ และที่แสบไปกว่านั้น การที่เวียดนามปิดล้อมทางทะเลแบบนี้ มันทำให้คลองฟูนันที่จีนให้กู้เงินมาสร้าง เน้นว่าให้กู้นะครับ ไม่ได้ให้ฟรี เขมรต้องใช้เงินหัวโต กลายเป็นโครงการที่ความคุ้มทุนต่ำเตี้ยเรี่ยดิน แล้วกัมพูชาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้จีนละทีนี้ เตรียมตัวเห็นกัมพูชาขายสัมปทานชาติแบบเหมาเข่งใช้หนี้ได้เลย จีนเสียประโยชน์ระยะยาวทางยุทธศาสตร์ความมั่นคง แต่ได้เงินระยะสั้นจากเวียดนาม เป็นสมการที่ปวดหัวจี๊ด ส่วนเขมร ตอนนี้นั่งมองตากันปริบๆ ป๋าจีนช่วยหนูด้วย แต่ป๋าจีนคงบอก รอแป๊บนะลูก ป๋ากำลังนับเงินที่ฟูกวกอยู่ นี่แหละครับ ความโหดร้ายของโลกความเป็นจริง ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร มีแต่ผลประโยชน์ และงานนี้เวียดนามเดินหมากเหนือชั้นกว่าจีนและเขมรไปอีกขั้น เดี๋ยว part หน้าเราไปดูปฏิกิริยาของชาวเน็ตเขมรกันบ้าง ว่าจะดิ้นพล่านขนาดไหน เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนขังลืมในอ่าวไทย บอกเลยว่าแฮชแท็กเดือดปุดปุดล่ะครับ
ยุทธการบีบไข่ คลองฟูนันสู่คลองตัน กลับมาเดือดกันต่อครับ จาก part ที่แล้วที่เวียดนามประกาศสร้างสะพานนรกปิดปากอ่าว มา part นี้เรามาขยี้ให้เห็นภาพชัดๆว่าทำไมกัมพูชาถึงกำลังจะขาบอากาศหายใจตาย ต้องเข้าใจภูมิศาสตร์กันก่อนนิดนึง ปกติเรือสินค้าที่จะเข้ากัมพูชา ไม่ว่าจะไปท่าเรือสีหนุวิล หรือจะมุดเข้าคลองฟูนันเตโช ที่พี่ฮุนแกภูมิใจนักหนา เรือมันต้องผ่านช่องแคบระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะฟูกวอก ซึ่งไอ้ช่องนี้แหละครับ คือเส้นลมปราณของกัมพูชา แล้วสิ่งที่เวียดนามทำคืออะไรครับ เขาไม่ได้แค่สร้างสะพานแขวนสวยๆ ให้เรือลอดได้นะครับ ข้อมูลระบุว่ามีการถมดินทำถนนในบางช่วง เฮ้ย นี่มันไม่ใช่สะพานแล้ว นี่มันเขื่อน นี่มันกำแพงเมืองจีนเวอร์ชันทางน้ำ การถมทะเลสร้างถนนเชื่อมเกาะ มันเท่ากับการลดขนาดท่อหายใจของกัมพูชา ให้เหลือรูเท่าหลอดดูดยาคูลท์ นักวิเคราะห์ และนักเลงคีย์บอร์ดอย่างผม มองขาดเลยว่าเมื่อโครงการนี้เสร็จ เรือสินค้าขนาดใหญ่ ลืมไปได้เลยครับ ไอ้พวกเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ยักษ์ เรือน้ำมันลำบึ้มๆ ที่กัมพูชาฝันว่าจะให้เข้ามาเทียบท่า หมดสิทธิ์ ขนาดเรือที่จะผ่านได้อาจจะเหลือแค่เรือประมงลำน้อยๆ หรือเรือแจวพานักท่องเที่ยวชมวิว ส่วนเรือสินค้าขนาด 50,000 DWT ขึ้นไป ที่หวังจะขนของจากจีนมาลงกัมพูชาต้องทำยังไงครับ นู่นน่ะฮะพี่น้อง ต้องอ้อมครับ ต้องอ้อมเกาะฟูกวก อ้อมโลกเอาไปอีก 80 ถึง 120 กิโลเมตร คุณอาจจะถามว่า เฮ้ย อ้อมนิดหน่อยจะเป็นไรไป โธ่ ในโลกโลจิสติก ระยะทางคือเงิน เวลาคือทอง การต้องอ้อมไกลขนาดนั้น บวกกับความเสี่ยงคลื่นลมที่เพิ่มขึ้น มันทำให้ค่าขนส่งต่อตู้คอนเทนเนอร์พุ่งกระฉูด นักวิเคราะห์ประเมินว่า ต้นทุนจากสีหนุวิลไปสิงคโปร์อาจแพงขึ้น
8 ถึง 12% แล้วไงต่อ พอค่าส่งแพง ใครจะอยากมาลงทุน นักลงทุนจีน นักลงทุนต่างชาติ เขากดเครื่องคิดเลขปุ๊บ เขาก็ร้องยี้ปั๊บ จะไปตั้งโรงงานในกัมพูชาทำไม ในเมื่อส่งของออกยากชิบหาย ไปตั้งที่เวียดนามหรือไทยดีกว่าไหม นี่แหละครับ การฆ่าตัดตอนทางเศรษฐกิจแบบนิ่มๆ แต่เจ็บลึก มาถึงจุดพีค คลองฟูนันเตโช ความหวังของหมู่บ้าน กัมพูชาอุตส่าห์กู้เงินจีนมา 1.7 พันล้านดอลลาร์หนี้บานเบอะเพื่อขุดคลองนี้ หวังจะประกาศอิสรภาพทางน้ำ ไม่ต้องพึ่งปากแม่น้ำโขงของเวียดนามอีกต่อไป กะว่าขุดเสร็จปุ๊บ ฉันจะเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย แต่พอเจอเวียดนามวางการ์ดสะพานปิดอ่าวเข้าไป คลองฟูนันกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นคลองตันทันที ไม่ใช่คลองตันพระโขนงนะ คือมันขุดมาแล้วออกทะเลไม่ได้สะดวกเหมือนที่คิด เปรียบเหมือนคุณทุ่มเงินซื้อรถเฟอร์รารี่มาขับ แต่เพื่อนบ้านเอารถ 10 ล้อมาจอดขวางหน้าบ้าน ให้คุณขับออกได้แค่ทางลูกรัง แล้วเฟอร์รารี่มันจะวิ่งยังไงไหว คลองฟูนันที่วาดฝันว่าจะเป็นเส้นทางไหมทางทะเล จะกลายเป็นแค่คูน้ำระบายน้ำเสีย หรือเอาไว้ให้คนกัมพูชาพายเรือเล่นแก้เซ็ง เพราะมูลค่าเชิงยุทธศาสตร์มันหายวับไปกว่าครึ่ง สินค้าลงมาถึงปากอ่าว เจอโครงสร้างเวียดนามดักหน้า อ้าว ไปไม่ได้ว่ะ ต้องเลี้ยวกลับ หากลิ้งลิงกับหมาเลยครับงานนี้ ผมบอกเลยนะ นี่คือตลกร้ายระดับชาติ กัมพูชาที่ชอบเคลมทุกอย่างบนโลก เคลมมวยไทย เคลมชุดไทย เคลมวัฒนธรรม แต่สิ่งที่เคลมไม่ได้คือ ภูมิศาสตร์ ธรรมชาติและขีดเส้นมาแล้วว่า กัมพูชาเป็นประเทศที่เกือบจะไม่มีทางออกทะเล landlocked แล้วพอยิ่งเจอเวียดนามเล่นบทโหดแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำสถานะประเทศปิดเข้าไปอีก สมน้ำหน้า เอ้ย น่าเห็นใจเขานะครับ <laughs> วางแผนมาดิบดี เจอเวียดนามซ้อนแผนทีเดียว ไปไม่เป็นเลย มัวแต่ไปเต้น TikTok เคลมวัฒนธรรม จนลืมดูแผนที่ว่าเพื่อนบ้านเขากำลังเทปูนปิดประตูบ้านแล้ว part ต่อไปเรามาดูตัวละครลับระดับบอส ว่างานนี้พี่จีนจะทำหน้ายังไง เมื่อลูกรักสองคนตีกัน แต่ตัวเองดันเจ็บตัวทั้งขึ้นทั้ง
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ